ความสำเร็จที่ล้นเหลือ แบบคุณชาวตาช่าง เป็นอย่างไรมาดูกัน Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชยฌานเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของวาสนาตัวตนของคุณนั้น สิ่งที่คุณมักจะทำได้ดีก็คือคุณมักจะต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆเนี่ยแต่คุณมักจะรู้เท่าทันสถานการณ์ความเป็นไปในปัจจุบันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับคุณอาจจะไม่สามารถคาดการณ์ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า หรือมันมีความแปรผันผกผันอย่างไรเนี่ยแต่คุณก็สามารถที่จะใช้พลังทางสมองของคุณเนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยม คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเรื้อรังหรือมันยากๆเนี่ยพร้อมหาโอกาสใหม่ๆทางการตลาดเนี่ยหรือหาโอกาสใหม่ๆเพื่อสร้างโอกาสที่ดีให้กับชีวิตของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในมุมถัดไปเรื่องของอารมณ์จิตใจของคุณชาวตุลสิ่งที่คุณจะต้องเจอนะครับก็คือเรื่องของสภาวะแวดล้อมที่มันผันแปรหรือมันผันผวนยากที่จะเข้าใจได้ หรือเดาได้ยากเรื่องของภัยพิบัติต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณจิตตกได้โดยง่าย เพียงแต่ว่าในความหวั่นไหวหรือไหวหวั่นนั้น คุณก็พยายามที่จะ create หรือพยายามที่จะหาแนวความคิดใหม่ๆที่ไม่ซ้ำซากจำเจ เพื่อแก้ไขปัญหาที่มันแก้ไขได้ยากเนี่ยให้มันดีมากยิ่งขึ้น หรือเพื่อหาทางหนีที่ไล่เนี่ยเมื่อเวลาเกิดปัญหาเนี่ยในเรื่องของภัยที่มันคาดไม่ถึงเนี่ยและคุณก็ทำมันได้ดีระดับหนึ่ง เพื่อคุณจะพยายามแปรเปลี่ยนจากวิกฤตให้เป็นโอกาสของคุณให้ได้ ในรูปแบบของคุณนั่นเอง ในมุมถัดไปเรื่องของการเงิน ซึ่งสิ่งที่คุณมักจะเซ็งและไม่ค่อยได้อย่างที่คุณคิดก็คือในเรื่องของการเงิน เงินในกระเป๋าของคุณนั้น ที่คุณวางแผนไว้แบบนี้คุณรู้สึกว่าผลประโยชน์ต่างๆ ที่คุณได้รับเนี่ยมันน้อยจนเกินไป มันไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่คุณต้องการ อย่างที่คุณวางเป้าหมายไว้นะครับ เพียงแต่ว่าคุณก็พยายามที่จะใช้ประสบการณ์เก่าๆ รวมถึงประสบการณ์ที่คุณเจอมากับตัวเอง ในอดีตที่ผ่านมานั้นมาปรับเปลี่ยนให้มันแมทช์กับสิ่งที่คุณทำอยู่ให้มันดีมากยิ่งขึ้น เพื่ออะไร เพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นและเกิดความลงตัวเพื่อต่อยอด เพื่อต่อเงิน หาเงินของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้น เพื่อต่อเรื่องของผู้แทนตำแหน่งต่างดีลต่างๆเนี่ยหรือกลุ่มตัวแทนต่างๆเนี่ยกลุ่มนายหน้ากลุ่มดีลเลอร์ต่างๆเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น และพร้อมที่จะสอดไส้สอดใส่พวกเรื่องของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เข้าไปเพื่อให้เกิดศักยภาพเกิดความเติบโตมากยิ่งขึ้น ในรายละเอียดในการต่อยอดที่มันมีความจุกจิกสูงๆเนี่ยซึ่งคุณก็ทำมันได้ดีเรียกได้ว่าคุณใช้วิทยาศาสตร์ใช้เทคโนโลยีตอบโจทย์เรื่องของปัจจัยสี่ต่างๆของกลุ่มผู้บริโภคของสินค้าอุปโภคต่างๆที่มันจำเป็นต่อชีวิตประจำวันเพื่ออะไรเพื่อซื้อใจกลุ่มตัวแทนจำหน่ายต่างๆเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเพื่อคุณจะได้ พัฒนาช่องทางการจัดจำหน่ายให้มันดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งหากคุณทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ยการเงินที่ดีเนี่ยจะไปในเสียสำหรับคุณชาวตุลนั่นเองนะครับ แล้วการเงินในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้ ผลประโยชน์ในระยะยาวเนี่ย ที่มันยังไม่ได้ตามเป้าหมายของคุณนั้น ให้มันมีการเติบโตที่ดีมากยิ่งขึ้น ให้มันมีสภาพคล่องที่ดีมากยิ่งขึ้น เกิดการรับรู้ของกลุ่มผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น ได้รับการยอมรับมากขึ้น และส่งผลให้เงินในกระเป๋าของคุณ เติบโตเติบใหญ่มีมากยิ่งขึ้น คุณต้องการประมาณนี้นั่นเอง มาดูในมุมของการงานของชาวตุลกันบ้างนะครับ สไตล์ในการทำงานของคุณก็คือ คุณมักจะใช้พลังทางความคิด พลังทางสมองของคุณ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง งานต่างๆเนี่ยเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบัน หรือคาดการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ดีทีเดียวนะครับ แม้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้การเป็นผ่านเหล่านี้มันจะมีความไม่แน่นอนสูงก็เหอะแต่คุณก็มักจะเอาตัวรอดได้โดยตลอดโดยอาศัยความช่างสังเกต อาศัยการจับผิดต่างๆ หรือความสามารถในการเดาใจกลุ่มผู้บริโภคต่างๆ รวมถึงการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ คุณทำได้ดีทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนว แตกต่างจากชาวบ้านชาวช่อง แต่มันก็ใช้ได้ผลนะครับทำให้งานคุณมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะครับ ส่วนการงานในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้งานเนี่ยหรือพลังทางสมองของคุณนั้น มันไบรท์มันคิดอะไรแล้วเนี่ยก็ประสบความสำเร็จและคาดการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ผิดพลาดหรือการโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้มันสำเร็จผลเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ดี และมีผลตอบรับกลับมานะครับในเชิงบวกนะครับทำให้สินค้าและบริการของคุณนั้นดีมากยิ่งขึ้น และเงินในกระเป๋าของคุณมีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองประมาณนี้ ในมุมถัดไปนะครับ เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ความรักของพวกคุณ แย่ลง ที่เหมือนจะตกต่ำลงแย่ลงก็อาจจะเป็นเพราะว่าความสนใจของคู่ครองคุณสนใจคุณน้อยลง เพราะว่าไปสนใจลูกหลานของคุณ หรือสนใจในงานอดิเรก หรือสนใจเรื่องของสัตว์เลี้ยงต่างๆมากจนเกินไป มันจึงทำให้คุณถูกแย่งความรัก หรือถูกแชร์เรื่องของความรักน้อยลงไปนั่นเองนะครับ มันทำให้เวลาที่คุณจะได้รับความสนใจจากคนรักของคุณน้อยลงไป แต่ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ เพราะว่านะครับความสุขที่ถูก แยกลงไปเนี่ยแยกออกไปนั้นนะครับ ก็มักจะมาจากการเติมเต็มในความรักในความน่ารักในอีกรูปแบบหนึ่งมาทดแทนมาแทนที่นั่นเองนะครับ อีกทั้งนะครับ คุณรู้ว่าคุณจะต้องวางแผนในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนหรือเรื่องของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นวัตกรรมใหม่ๆ เรื่องของเทรนด์สุขภาพใหม่ๆ ในเรื่องของโลกสมัยใหม่ที่มันล้ำๆเนี่ยให้กับครอบครัวของคุณมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ทุกคนในครอบครัวของคุณ และให้กับคนที่คุณรักอีกด้วยนั่นเอง คุณจะทำมันดีที่สุดนั่นเองนะครับ ส่วนความรักแห่งความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้ครอบครัวของคุณมีความสุขอยู่ในสิ่งที่แวดล้อมที่มันดีๆ และสิ่งไหนที่มันเคยมีปัญหาเนี่ยก็ขอให้มันผ่านพ้นไปได้แบบได้ใช้ชีวิตที่ดีนะครับ และทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงรวมถึงมีเงินทองใช้แบบไม่ขัดมืออีกด้วยนั่นเอง ประมาณนี้นั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของตัวเลขนำโชคกันบ้างนะครับ ดาวเด่นสำหรับชาวตุลก็คือเลขหก เลขสี่ และเลขเจ็ด จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวราศีตุลเมื่อดาวพุธย้ายราศี ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม หกแปด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ ทีนี้ก็สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ